มีผลอย่างล้ำลึกต่อการรักษาทางกายภาพ และยังมีประโยชน์ต่อปัญหาทางอารมณ์และจิตใจอีกด้วย amazonite เป็นตัวแทนของความรักจากจักรวาล และสะท้อนถึงแก่นแท้ของเรา ตำนานเล่าว่า amazonite ถูกเรียกว่าหินแห่งความกล้าหาญ โดยได้รับการตั้งชื่อตามนักรบหญิงแห่งอเมซอน เนื่องจากเชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดในดินแดนแห่งสตรี หลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่าชาวอเมซอนเป็นสังคมที่ปกครองโดยสตรี ซึ่งอาจดำรงอยู่มาตั้งแต่ยุคสำริด amazonite ดีต่อสุขภาพทั้งหญิงและชาย ในตำแหน่ง heart จักระเชื่อมต่อ throat จักระและยังช่วยในการทำงานของช่องคอ ต่อมไทรอยด์เส้นประสาท และการเชื่อมต่อทางระบบประสาท นอกจากนี้ยังดีต่อกระดูกสันหลังส่วนบน เป็นคริสตัลที่มีพลัง ซึ่งสามารถเติมเต็มหัวใจด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่จะทำความดีเพื่อโลกใบนี้ amazonite ช่วยลดความโกรธและความหงุดหงิดในบ้าน และป้องกันไม่ให้ผู้คนนำปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือโรงเรียนกลับบ้าน นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงาน โดยช่วยให้คุณจดจ่อและแน่ใจว่าคุณอยู่ถูกที่ในเวลาที่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังต่อต้านการแบ่งแยกทางเพศอีกด้วย